จากคลิปที่แล้วเกี่ยวกับกรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคนไทยไปทำงานมาเก๊า แปด ตำแหน่ง หกสิบเจ็ด อัตรา เงินเดือนสูงสุด เก้าหมื่น บาท ซึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หลายท่านสนใจนะครับ แล้วก็หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าต้องทำยังไง วันนี้ผมพามาดู สาม ขั้นตอนวิธีสมัคร ซึ่งรายละเอียดและคุณสมบัติของแต่ละตำแหน่ง อยู่ในเว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ในหัวข้อข่าวประกาศรับสมัคร เอาละครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าต้องทำอย่างไร ขั้นตอนแรกกรอกข้อมูลเบื้องต้นของท่านใน Google Form ก่อนเลยนะครับ โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่แนบท้ายประกาศของกรมการจัดหางานฉบับนี้ เสร็จปุ๊บท่านก็จะเจอหน้าตาของ Google Form แบบนี้ครับ โดยเขาก็ระบุว่าการสมัครงานจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อผู้สมัครได้ดำเนินการ สอง ขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ดังนี้ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ กรอกข้อมูลเบื้องต้นของผู้สมัครใน Google Form นี้ให้ครบถ้วนแล้วก็กดส่งคำตอบ สอง คือสแกนเอกสารและหลักฐานที่จะต้องยื่นในการสมัคร ส่งไปทางอีเมลตามที่ประกาศกำหนดนะครับ โดยท่านสามารถกรอกข้อมูลได้เพียงหนึ่งครั้ง และเลือกตำแหน่งงานได้เพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งนี่แหละครับคือขั้นตอนที่สอง ก็เป็นขั้นตอนของการส่งเอกสารและการสมัครทางอีเมล ส่ง ซี วี และบัตรประชาชนนะครับ สแกนเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง รวมเป็นไฟล์เดียวกันในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ขนาดไม่เกิน สิบ เมกะไบต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อและนามสกุลของท่านด้วย รวมถึงตำแหน่งงาน ยกตัวอย่างเช่น มิสเตอร์รักการงานดีสมัครในตำแหน่งบาร์เทนเดอร์ แล้วก็ควรที่จะใช้อีเมลของตัวเองในการส่งนะครับ ทำไมต้องใช้อีเมลตัวเอง ก็เพื่อจะได้สะดวกเวลาที่จะมีการประสานงานกัน โดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่เราส่งอีเมลไปเจ้าหน้าที่เขาจะตอบกลับมาภายใน สอง วัน แต่ถ้าเกิน สอง วันท่านสอบถามไปที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ และเมื่อไหร่ที่ท่านได้รับคำตอบกลับมาว่าได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ถือว่าท่านสมัครสำเร็จครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือท่านจะต้องเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat ใน คิว อาร์ Code แนบท้ายนี้ เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับทางผู้สมัครนะครับ แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ และผู้ที่ผ่านการคัดเลือก อันนี้ก็สำคัญนะครับ รวมถึงรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางนี้ด้วย ติดขัดขั้นตอนไหนพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ